One News ตรงไปตรงมา
กลับมาติดตามจับประเด็นกันต่อนะฮะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเรื่องของรัฐธรรมนูญนี้ก็ยังคงมีความสำคัญแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคณะกรรมาธิการยกร่างนะคะได้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีการส่งมอบให้กับสภาปฏิรูปแห่งชาติไปแล้วด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ติดตามกันจริงๆมันก็มีขั้นตอนแล้วก็หลังจากนี้จะต้องเป็นยังไง
ครับ ใช่
ที่สำคัญเนี่ยคุณภาคภูมิมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วย
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะนี่เป็นก้าวหนึ่งของการเดินไปตามรถแมพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้ส่งมอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์ให้กับทางสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะที่อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นำรัฐธรรมนูญฉบับ สมบูรณ์เป็นร่างนะฮะร่าง 285 มาตราครับส่งมอบให้อาจารย์เทียนฉายกิรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ เพื่อให้นำไปพิจารณาลงมติตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 เมื่อกรรมาธิการยกร่างร่างเสร็จแล้วสภาปฏิรูปแห่งชาติต้องลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ถ้าสปช.เห็นชอบก็นำไปสู่การลงประชามติของประชาชนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวันลงประชามติของประชาชนอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าของสปช.นัดลงมติกันวันอาทิตย์ที่ 6 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งนะฮะเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสปช.สมาชิกสปช.นี่มี250 คนนะครับแต่ว่าลาออกไป2คนเหลือ248ต้องใช้เสียง124 คนครับตอนนี้ก็มีเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แล้วแต่ว่า กลุ่มไหนสัดส่วนไหนอะไรยังไงนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกไม่ว่าจะเป็นสปช.เองหรือว่าบุคคลภายนอกนะครับเพราะว่ามีเนื้อหาหลากหลายมากนะครับที่เป็นประเด็นและติดตามแล้วก็พูดถึงกันอยู่เนี่ยมีอยู่10 เรื่องครับที่ ว่ากันว่าแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายก็คงจะเห็นแตกต่างกันไปก็ทั้งเรื่องของที่มาของนายกรัฐมนตรีที่มีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยที่จะให้นายกรัฐมนตรีมาจากคนนอกก็ได้การเลือกตั้งสสนะครับซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าการให้มีการเลือกตั้งสส แบบเยอรมนีแล้วก็เป็นแบบที่มีการ อั้นจำนวนสส ก็คือถ้าคุณได้สสเขตเท่านี้แล้วคุณจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่ออีกเพื่อไม่ให้มีพรรคใดพรรคหนึ่งได้เสียงข้างมากเยอะๆแล้วต้องเป็นรัฐบาลผสมอันนี้ก็มีหลายฝ่ายไม่ค่อยเห็นด้วยการได้มาซึ่งสวนะครับซึ่งจะมีทั้งสวเลือกตั้งและสวสรรหาบางฝ่ายก็อยากให้มีสวเลือกตั้งอย่างเดียวการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองการดำเนินคดีกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอันนี้ก็มีคนมองว่าบางทีมันทำให้การตรวจสอบถ่วงดุลมันดูไม่ค่อยดีนักนะครับ เรื่องของเครื่องมือป้องกันประชานิยมอันนี้ฝ่ายการเมืองก็น่าจะไม่เห็นด้วยอย่างเต็มที่เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะมีการ ป้องกันเอาไว้เลยว่าพรรคการเมืองไหนไปหาเสียงแล้วใช้นโยบายประชานิยมอันนี้ถือว่าผิด คือถ้าจะหาเสียงด้วยการใช้นโยบายประชานิยมคุณต้องบอกให้ได้ว่าจะเอาเงินมาจากไหน สนับสนุนนโยบายของคุณไม่ใช่ว่าหาเสียงไว้ว่าแบบนั้นแบบนี้เดี๋ยวเข้ามาจะทำแบบนั้นแบบนี้แต่ถึงเวลาแล้วมันทำให้เกิดผลเสียหายกับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเรื่องของอำนาจศาลมาตรการที่จะให้รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้หรือว่าการแก้ไขที่ทำได้ยากมากๆอันนี้คนก็ไม่เห็นด้วยอยู่พอสมควรนะครับ และที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดก่อนที่จะปิดร่างฉบับสมบูรณ์กันก็คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติ หรือว่าซุปเปอร์รัฐบาลที่จะอยู่เหนือรัฐบาลตรงนี้คนก็โอ้โห พูดถึงกันเยอะนะครับ มาดูความคิดเห็นจากพรรคการเมืองนะครับประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยนะฮะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเนื้อหาที่จะพาประเทศไปสู่ทิศทางที่น่าเป็นห่วงและเป็นการทำที่ปกปิดไม่โปร่งใสเหมือนกับจะมีการเปิดโอกาสให้แก้ไขแต่ที่สุดแล้วก็ไปทำกันเองแบบหมกเม็ดนะครับส่วนคุณจตุรนต์ฉายแสงแกนนำพรรคเพื่อไทยโพสต์ Facebook บอกว่านี่เป็นรัฐธรรมนูญที่ เป็นเผด็จการที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมาในประเทศไทยก็ว่าได้ ส่วนอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณพร้อม น้อมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์และเสียงกดดันจากฝ่ายต่างๆโดยบอกว่าจากนี้ไปก็คงต้องขึ้นอยู่กับสปช.ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบแต่ถ้าไปฟังความเห็นของ คุณสมบัติธำรงธัญวงศ์หรือว่าอาจารย์สมบัตินะฮะเป็นประธานกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองของสปช.ที่จะลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ อาจารย์สมบัติบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้อ่อนแอและล้าหลังกว่าฉบับปี 40 และ 50 ด้วยซ้ำโดยเฉพาะเรื่องของนายกคนนอกและทำให้เป็นรัฐบาลที่ ไม่ใช่รัฐบาล ที่มีอำนาจเข้มแข็งพอนะฮะเป็นรัฐบาลที่พรรคร่วมหลายๆพรรครวมกันซึ่งมองว่าอันนี้ไม่เหมาะสมนะครับเอาฟังเสียงอาจารย์สมบัติหน่อยนะฮะ
หลายครั้งหลายหนในอดีตที่เราประสบมาเนี่ย รัฐบาลถูกตั้งฉายาว่าบุฟเฟ่ cabinet เคยได้ยินไหม บุฟเฟ่ cabinet นะคุณนึกถึงอาหารบุฟเฟ่ แล้วก็ถึงนึกถึงรัฐมนตรีที่เวลาเขาจะมากินบุฟเฟ่กันนะ ก็เขาทำกันยังไงนั่นแหละนะคือลักษณะรัฐบาลผสมที่อ่อนแอนะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่นำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันอย่างกว้างขวางเพราะนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีอำนาจที่จะควบคุมกำกับว่ารัฐธรรมนูญเหมือนร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าอวัยวะอื่นทุกส่วนดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ตับไต กระเพาะทุกอย่างส่วนทรงองค์เอวสวยหมดเลยดีหมดแต่ว่าหัวใจรั่วนะ รัฐบาลที่มันอ่อนแอก็มันเหมือนกับคนเป็นโรคหัวใจรั่วมันจะเอาประเทศไปรอดได้ยังไงเอาแค่เรื่องเดียวนี้มัน ก็หนักหนาสาหัสละนะครับเอาไว้บางส่วนเนี่ยตัดทิ้งก็ได้นะไม่มีเนี่ย <laughs> แต่ว่าอวัยวะอย่างหัวใจเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นปัญหาเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อร่างกายนะ ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ
ก็รอฟังสปช. 6 กันยายน
อีก 2 สัปดาห์เองนะคะ
ครับ ครับ
One News ตรงไปตรงมา